สวัสดีค่ะ เราจะมาทำลาบปลาดุกกันนะคะ ส่วนผสมของลาบปลาดุกก็จะมี ข่าอ่อนสับนะคะ สับให้ละเอียด น้ำปลา ผงชูรส ข้าวคั่ว พริกแดงหั่นซอย หอมแดงหั่น แล้วก็มีมะนาวหั่นแล้วนะคะ ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่ง อันนี้ใบกระเสริมหรือผักแพรวหรือผักไผ่นะคะ เรียกได้หลายอย่าง แล้วก็พริกป่นนะคะ เดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนการทำนะคะ ต่อไปเราจะมาแกะปลาดุกนะคะ ปลาดุกนี้เราซื้อมาแล้วนะคะ ย่างสำเร็จมาแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะปลาดุกกันนะคะ แกะปลาดุกให้เอา คีบด้านข้างออกก่อนนะคะ จะได้แกะง่ายๆ เราแกะปลาดุกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสับนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปลาดุกที่เราสับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ เราจะใส่พริกป่นก่อนนะคะ อันนี้ปลาดุกมันตัวใหญ่ เราจะใส่พริกป่นประมาณ3ช้อน 3ช้อนนะคะ แล้วก็ชูรส นิดหน่อย แล้วก็น้ำปลาประมาณ2ช้อนนะคะ แล้วก็ใส่ ข่าอ่อนสับละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่พริก แดง ใส่หอมแดงซอย แล้วเราก็จะบีบมะนาวนะคะ บีบมะนาวบีบไปด้านข้างก่อนนะคะ เราจะใส่มะนาวสัก2ลูกดูก่อนนะคะ แล้วก็คนนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้าเนื้อก่อนนะคะ คนแล้วเราจะบี้บี้เนื้อปลาดุกให้กระจายนะคะ คนให้เข้าให้ทั่ว เสร็จแล้วเราใส่ข้าวคั่วตามหลังนะคะ ข้าวคั่ว ประมาณ2ช้อน แล้วก็คน แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ใส่ผักไผ่ ผักแพรว หรือใบกระเสริมเรียกได้หลายอย่างค่ะ แล้วก็คนนะคะ แล้วเราก็มาชิมดูนะคะ อร่ อยค่ะ แต่เราจะชอบเปรี้ยวเราขอเปรี้ยวอีกนิดนึง ใช้ได้แล้วค่ะ เคล้าให้ทั่วแล้วเดี๋ยวเราจะใส่จานนะคะ ทีนี้ก็ตักใส่จาน จานที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ลาบปลาดุกของเรานะคะ ถ้ามีสะระแหน่ก็จะตกแต่งด้วยสะระแหน่แต่วันนี้เราไม่มีนะคะพอดีฝนตก เรียบร้อยแล้วค่ะ
ลาบปลาดุกเราเสร็จแล้วนะคะเราจะทานคู่กับข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวเรานึ่งไว้แล้วนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ